สบายดี Kong Auto service มื้อนี้ก็มาเจออีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานกับ Isuzu นะ มาอาการก็คือ ควันไหลควันดำนะคันนี้ แล่นดื้อๆเจ้าของรถบอกว่าเนาะ มาแต่เช้าเลยมาเลย ตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ดโมงแล้ว อาการควันไหลมาเบิ่งเนาะ เครื่องสั้นเนาะคันนี้ เห็นบ่ ควันไหลควันดำมาเบิ่งมาเบิ่ง เบิ่งเนาะ ควันไหลเห็นบ่ ควันไหลควันดำ ไหลพุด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 นี่ เดี๋ยวเบิ่งในเบิ่งเนาะ นี่ โอ้ ท่วมถนนเลย ท่วมหนทางเลยเนาะ นี่ดำปึก <laughs> อ่ะหูเรื่องเนาะ เดี๋ยวเป็นที่อย่างเนาะมาเบิ่ง มาเบิ่งค่าของซีดกัน มาเบิ่งมาเบิ่ง ค่าของซีดเนาะ บวกสาม ลบสาม ลบสามโอเค หูเรื่อง มาเบิ่งตอน ถอดหัวซีดออกมาเนาะสิเป็นอะไรเนาะ เข้าเครื่องเทสให้เบิ่ง อ่ะมาถึงขั้นตอนถอด ถอดเอาหัวซีดออกมาเช็ค มาเบิ่งท่อไอดี โอ้ดำเนาะ นี่ การล้างให้ใหม่ตัวนี้จะเป็นมี ล้างเข้าร่วมไอดี นำเนาะ สภาพ ดำดำ จัดให้ใหม่ ให้ขาวโบโบเลยคันนี้ ถ้าเบิ่งตอนหัวซีดออกมาเนาะ มาเบิ่งสภาพเครื่องเนาะ ดำ บอกเลยว่า ดำดำดำเนาะ มาเบิ่งหัวซีดกันเนาะต่อไป มาเบิ่งหัวซีดเนาะ บอกเลยว่าโคตรดำเนาะน่าจะแหวนห้องหัวซีดหัวเนาะคันนี้เฮ็ดให้เขาเมาขึ้นมาได้ จะเฮ็ดให้น้ำมันเครื่องนี้ดำเนาะมาเบิ่ง สูบที่หนึ่ง นี่ชัดเจนเลย แหวนห้องหัวแน่นอน นี่ เอามีแหวนบ่ หัวที่สอง โอ้ หัวทุกตัวเลยเนาะหัวทุกหัวเลยนี่ แหวนห้องหัวเฮ็ดให้เขาเมาเล็ดลอดขึ้นมาเนาะเฮ็ดให้น้ำมันเครื่องนี่ ดำสกปรก เนาะ นี่หัวที่สามนี่ หัวหมดเลย โอ้ยเนาะ มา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 เบิ้ง มาเบิ้งเนาะพอดี บอกเลย โคตรตันเลยคันนี้ นะ ซูมให้เบิ้ง ตัน นี่นะ ชัดเจน กิจการ ล้างให้ไหม นี่นะ ตันนะ มาเบิ่งให้ชัดๆนะ นี่ นี่เป็นตอนเป็นตอนเลยนะ เนาะ คอยดีตัน เนาะ นี่นะ วิ่งอืดแล่นอืด กินน้ำมันแน่นอนแบบนี้ นี่ บอกได้เลยตัน นี่นะ เปลี่ยนไฟให้ไหม ขึ้นเครื่องเทส เทสตวง นะมาเบิ่งเข็ม หลังจากเปลี่ยนไฟแล้ว สังเกตเบิ่ง ไหลตกซานะ นี่ โอเคนะ นี่นะไหลตกซา โอเค นี่นะโอเค ใช้ได้ นี่เนาะสภาพถอยดี ล้างให้ไหมเนาะ นี่ นี่ขาวจั๊วะเนาะ ก็สะอาดให้ไหม ต่อไปก็ใส่หัวซีดใส่ท่อ หัวไม่ดี เข้าไปก็ จะเป็นการสตาร์ทติดเครื่องเนาะ ถ้าเบิ่งขั้นตอนต่อไป ตอนติดเครื่องขึ้นมา อ่ะตอนนี้ เอา เปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่นะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่เพราะว่าน้ำมันเครื่อง ดำแล้วเนาะ มีแต่เศษซกสิ่ง สกปรก เปลี่ยนให้ใหม่ จากนั้นเราก็ชิมาติดเครื่อง ฟังเนาะ อืม เครื่องสีงิม สีนิ่มสีเงียบบ่ นะกับเคสนี้ ถ้าเบิ่งตอนสตาร์ทติดเครื่อง อ่ะต่อไปก็สิติดเครื่อง นะมาฟังเสียงกัน เอา เอาเลย ไป ไปไป ไป ยังยัง ติดก่อน อ่าติดขึ้นมาแล้ว เสียงเครื่อง นิ่งกิ๊บนะ นิ่งกิ๊บ เงียบเงียบ อ่ากับเยซูคนนี้ เดี๋ยวติดไว้ ประมาณนึงก่อนนะและมาเบิ่ง ควัน ควันสิหายบ่เนาะ สังเกตนี่ ติด อ่ะเข้ามา ในรถแล้วเนาะมาเบิ่งค่าหัวฉีดกัน หลังจากที่เราเฮ็ดไป มาเบิ่งละ นี่ แต่ละหัวศูนย์หมดเลยนะ โอเค หูเรื่อง จากนั้นก็ ไปแล่นทดสอบเบิ่งละ นี่ ศูนย์ทุกหัวเลยเห็นบ่ โอเคโอเค กับงานนี้อืม ตัวนี้ วัดรอบบ่ขึ้นเนาะ นี่ เอามาเบิ่งแนว โอเคเนาะเดี๋ยวไปแล่นทดสอบเบิ่งกัน เห็นบ่เห็นบ่ ชัดเจนเนาะ เออ ชัดเจนเอา อ่ะหลังจากเราซ่อมแปลงแล้วแล้วเนาะ เราก็มาล้างให้ลูกค้านี่ด้วยน้ำยา แช่ไว้ประมาณสามสิบนาทีนะ ล้างให้ความสะอาดให้ลูกค้า นะล้างให้ละละล้างให้ฟรีแล้วนะ ให้ลูกค้าสบายใจนี่ ให้สะอาด โอเคฮะ รู้เรื่อง อ่ะหลังจากล้างแล้วแล้วเนาะก็สิประมาณนี้เนาะ ขาวงามสะอาดแบบนี้เนาะให้เนาะนี่ ลูกค้าท่านนี้เพิ่นมา มาแต่เช้าพุ่นเนาะมาแต่เจ็ดโมงพุ่นเดี๋ยวนี้ก็ประมาณ ได้สองสามโมงแล้วเนาะลูกค้าบอกว่าเอ้ยภาคหลายฮะสม สมกับการรอคอย เนาะ มาจัดให้งามๆแบบนี้เลย เนาะ โอเคเดี๋ยวส่งงานลูกค้าก่อน บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่ อ่ะครับ IZUSU คันนี้เนาะกลับเป็นว่าจบไปด้วยดี อืมครับกับอาการควันไหลควันดำเนาะตอนมา ตอนนี้ให้ให้ให้เบิ่งแล้วเนาะ จบเรียบร้อย กับเป็นงานนี้ก็คือเสร็จสิ้นเนาะอ่ะขอขอบใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อ